ว้าวให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับได้เวลาครับ ยกล้างช่วงล่างกันอีกแล้วช่วงนี้นะสำหรับ ใครหลายๆคนนะที่ชอบแบบนี้นะครับชอบข้างความสะอาดนะครับที่นี่สามารถจัดให้ได้นะสำหรับรถคันนี้นะ Ford Everest ที่อยู่ด้านหลังผมที่ยกอยู่บนบนบนหอยเนี่ยฮะแล้วก็ถอดล้อเรียบร้อยเห็นไหมครับก็ คันนี้คือรถที่เคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้วแล้วก่อนหน้านี้นะเคยโดนละอองสีมาจากการจอดรถแล้วก็มีละอองสีตอนนี้เราลูบดินน้ำมันเอาละอองสีออกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นคะแนนนะ แต่จะมีหนึ่งโปรแกรมที่ลูกค้าประสงค์อยากจะทำนะฮะอันนี้ก็น่าจะเห็นใน Facebook แหละว่าเราทำได้แล้วก็อยากจะทำด้วยนะครับก็ในส่วนของการยกล้างช่วงล่างแบบถอดล้อนะครับการยกช่วงล่างของเราจะมีอยู่สองแบบนะครับยกช่วงล่างแบบไม่ถอดกับถอดถ้าใครอยากจะถอดก็เพิ่มตังค์อีก สองพัน บาทก็จะได้ความสะอาดและความละเอียดอย่างนี้นะครับล้อที่วางอยู่งั้นเดี๋ยวก็เอาไปทำความสะอาดด้วยคือล้างยันข้างหลังเลยนะครับยังไงก็สะอาดแล้วเราไม่สลับล้อนะเราทำสัญลักษณ์เอาไว้หลายๆคนก็กลัวว่าถ้าถอดออกมาแล้วศูนย์จะเสียไหมถ้ากลัวไม่ต้องถอดนะครับถ้าไม่กลัวเราจัดให้นะครับเพราะว่าศูนย์ล้อเราเราใส่ปกติเราไม่ได้ทำเพียงรถท่านเพียงคันเดียวนะฮะเราทำมาหลายคันแล้วแต่ถ้าคันไหนมีความเสี่ยง ถอดยากผมก็ไม่ถอดนะผมจะแจ้งลูกค้าก่อนผมขอทำเท่านี้พอนะครับก็ ก็อันนี้เป็นอะไรที่น่าน่าน่าทำอีกหนึ่งอย่างรถผมเองไม่ค่อยได้ทำเลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่มาทำกันเนี่ยรถรถเราก็ได้แต่ดูนะครับก็ทำคันหนึ่งบอกก่อนว่ารถล้างช่วงล่างของที่ร้านเราทำคันหนึ่งอย่างน้อยมีสามชั่วโมงอย่างต่ำหนึ่งถอดใส่นี่ก็ครึ่งชั่วโมงต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าเราถอดด้วยความระมัดระวังนะครับเราไม่ใช่ร้านเราไม่ใช่ร้านร้านแม็กร้านยางเนาะเราจะไม่ถอดเร็วขนาดนั้นนะครับเราจะใช้เครื่องมือที่ ไม่ทำให้หัวน็อตหรือว่าขอบแม็กของลูกค้าเป็นรอยนะครับการทำความสะอาดล้อไม่ทำให้ล้อเป็นรอยมากขึ้นนะครับอันที่ร้านเราทำอย่างนี้นะครับและในส่วนของการทำความสะอาดเดี๋ยวผมพาไปดูกัน พาไปดูกันนะครับว่าทำสะอาดเยี่ยงไหนนะครับอันนี้อ่ะพามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับล้อยังไม่ทำความสะอาดนะอันนี้ถอดมาเราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับว่าล้อไหนอยู่ด้านไหนอยู่เท่าไหร่นะครับก็เป็นอะไรที่ safety นะไม่มีการสลับล้อแน่นอน หรือถ้าลูกค้าบางคนไหนต้องการสลับล้อก็บอกแล้วกันนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เริ่มทำความสะอาดไปแล้วนะครับเห็นไหมทำความสะอาดไปแล้วตอนแรกจะมีดินโคลนเยอะพอสมควรเนี่ยตอนละเดี๋ยวเราจะต้องเช็ดด้วยมืออีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จกระบวนการนะยังไม่เสร็จกระบวนการนะครับนี่ยกล้างช่วงล่างแบบนี้นะลูกค้าชอบไหมนะฮะ เนี่ยก่อนหน้านี้ในบริเวณนี้ก็จะมีคราบโคลนคราบดินอยู่เนี่ยก็ออกได้ง่ายไอ้ไอ้กำมะหยี่อย่างเงี้ยข้อดีของเขาคือถ้าเจอคราบดินคราบโคลนมันสามารถฉีดออกได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าโดนยางมะตอยเนี่ยอันนี้หมดสิทธิ์เลยนะหมดสิทธิ์เลยนะบอกไว้ก่อนว่าข้อเสียของไอ้อย่างเงี้ยหนึ่ง คือยางมะตอยเวลาโดนแล้วมันออกยากแต่ข้อดีของมันคือหนึ่งทำความสะอาดง่ายและสองเนี่ยมันเป็นตัวเก็บเสียงด้วยเวลาเวลาเจอวัสดุพวกนี้มันจะนุ่มมันจะเงียบกว่านะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงพัฒนาให้ดีกว่านี้นี่อันนี้โช้คโฟโมโกะนะครับโช้ค โรงงานนะโช้คโรงงานเลยโอ้คานใหญ่มากนะครับใครที่รู้ใครที่รู้เกียรติศัพท์ของรถเอ่อยี่ห้อนี้อยู่แล้วเรื่องของช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาให้มาเต็มนะ เขาให้มาเต็มที่เลยเนี่ยนะครับอันนี้คือเพลาด้านหลังนี่น่าจะเป็นตัวกัน กันเบี้ยวของเขาอะนะ ระบบของเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยข้อดีของการยกล้างช่วงล่างนั้นหนึ่งเลยนะ เอ่อในเรื่องของส่วนต่างๆที่มีการชำรุดเสียหายเนี่ยเราจะเราจะส่องให้ลูกค้าดูด้วยแต่ว่าคันนี้มันรถใหม่บอกเลยว่าไม่เจอหรอกถ้าโช้ครั่วจะเห็นว่ารั่วนะครับอันนี้มันไม่รั่วนะครับถ้าตรงไหนลูกมงลูกหมากฉีกเนี่ยเราก็จะบอกลูกค้าแต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้คันนี้ไม่เจอหรอกเพราะลูกค้ารถยังใหม่อยู่เลยนะ Raptor กับ Ford Everest นะครับช่วงนี้บอกเลยว่าสวยอ่ะพาดูล้อหน้านิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาไฟก่อนนะ นี่พาดูล้อหน้าเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะออกมาสภาพอย่างนี้ก่อนนี้ยังเรายังไม่ได้เช็ดนะเพราะว่าเพิ่งล้างเสร็จเดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็ค่อยมาเช็ดกันอีกหนึ่งทีนะครับการทำความสะอาดนะครับก็เหมือนกับล้างรถนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะใช้มือมากกว่าในส่วนของของซุ้มหน้าเนี่ยข้อดีของมันเป็นพลาสติกนะครับถ้าโดนยางมะตอยก็ยังเอาสามารถเอาออกได้นะครับแต่ว่าคราบคงคราบโคลนก็ออกง่ายได้ง่ายหน่อยนะครับก็ไม่ต้องเป็นกำมะหยี่ก็ได้ผมว่าเป็นนี้ก็โอเคนะไม่ไม่ติด ถามว่าติดไฟไหม ไม่ติดไฟหมดแหละนะครับเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้มันออกแบบมาให้มันใช้งานได้จริงก็พอนะครับเห็นปะในส่วนของตรงปีกนงปีกนกนะครับลูกมงลูกหมากยังใหม่อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะรถรถมันเพิ่งออกมานะครับรถรุ่นนี้มันไม่น่าจะมี เขาเรียกว่าการจะรุดเสียหายได้ขนาดนั้นนะฮะเนี่ยทำความสะอาดข้างล่างน้ำก็จะดำๆอย่างเงี้ยนะ มันก็เยอะนะมันก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวตอนเสร็จเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปช่วงล่างให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับอาจจะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำให้รถเสร็จได้นะครับเพราะว่านี่ยังขั้นตอนการล้างอยู่ยังไม่เสร็จยังไม่เช็ดนะยังไม่เช็ดนะแล้วคันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังต้องหลังจากอ่า maintenance เอ้ยล้างช่วงล่างคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไป maintenance อีกเพราะว่าคันนี้โดนละอองสีมาแล้วลูบดินน้ำมันรถจะเป็นรอยนะครับบอกว่ารถมันจะเป็นรอยลูบดินน้ำมันจะต้องขัดเตรียมผิวอีกรอบหนึ่งโชคดีคันนี้เคลือบแก้วกับเราไปแล้วแล้วก็เลยสบายๆนะครับแล้วก็วันนี้ยังมีงานต่อเนื่องปกตินะครับก็จะมีงานในการ maintenance อยู่ด้วยคันนี้ maintenance พร้อมเคลม สีนะครับเคลมเคลือบแก้ว ชิ้นส่วนที่ทำสีมาเช่นกันชนหน้าและกันชนหลังนะครับคันนี้ก็มาทำตามนัดเลยนะครับแล้วก็พาดูอีกหนึ่งคันไหม Raptor นะครับ Raptor ที่อยู่ด้านหน้าของร้านนะครับตอนนี้เคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วเบอร์ที่สองนะครับเดี๋ยวรอตรวจงานแล้วก็น่าจะส่งพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอเช็คงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับพาไปดูกันพาไปดูกันนะฮะ ในงานของวันนี้ก็จะมีในส่วนของนี่ครับยกล้างช่วงล่างแล้วก็ maintenance ทั้งสองคันเลยนะครับส่วน Raptor คันนี้นะครับเสร็จสิ้นสวยงามแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนะครับเรา เคลือบช่วงล่างให้ด้วย เราเคลือบเราเคลือบแก้วช่วงล่างให้ด้วยนะครับ อ๋อแรปเตอร์ครับ เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นแน่ๆเลยนะ เปิดไฟหน่อยนี่นะครับสำหรับรถแรปเตอร์คันนี้นะครับเสร็จสิ้นสวยงามนะเดี๋ยวรอตรวจงานกันอีกหนึ่งทีนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนี่มาจากลพบุรี ลพบุรีเห็นไหมมัน inverse อยู่นะ อ่าสวยงามแล้วก็ช่วงล่าง อยู่ใกล้ๆก็ดัง ทำไมอะลูก อย่างงงเลยฮะ เพิ่งรู้เนี่ยอยู่ใกล้ๆดังด้วยไปแตะตัวเขาไม่ได้เลยนะ อันนี้คือระบบอะไรครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยว เราขอจบการรายงานสดกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้นะครับจะได้ส่งงานในวันพรุ่งนี้ขอตรวจงานอีกรอบหนึ่งวันนี้มิกกี้สีรถสวย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากวันนี้สวัสดีครับ